จากนี้ไป เป็นวิดีโอ สอนการสานตะกร้อเงื่อนตะกร้อ เงื่อนตะกร้อมีประโยชน์ใช้เป็นลังดุมของอังสะจีวรของภิกษุสงฆ์ แล้วก็ทำเป็นที่รัดฐานบาตรกับบาตรไม่ให้มันหลุดออกจากกันใช้งานลักษณะนี้ เงื่อน ทีนี้วิธีการทำอันดับแรก เตรียมเชือกร่มก่อนให้มีปลายสองปลายอย่างนี้ แล้วก็จัด เชือกร่ม ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ไว้ จะปลายด้านที่เหลือ สอดลงด้านล่างวางไว้ด้านล่าง ลักษณะนี้ จะปลาย ด้านมือขวา วางบนแล้วก็สอดล่างตัวนี้ แล้วก็เคลื่อนขึ้นมาบน แล้วก็สอดล่างตัวที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ขึ้นมาบน บนล่างบนล่างไปเรื่อย ถ้าทำถูกนะ มันจะมาเป็นเลขแปด ลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อไป จะไปด้านนี้ก่อน อย่างนี้ ลอดลงมาสอดเข้ามาตรงกลาง จะไปอีกด้านหนึ่งทำเช่นเดียวกัน สอดลงมาตรงกลาง ทีนี้จับปลายสองข้าง รวบเข้าหากันแล้วก็ดึง ตะร่อมตะร่อม ตะร่อมตะร่อม ปลายเชือก แล้วก็จัดรูปทรง มันจะรัดกันเข้าเรื่อยๆรัดกันเข้าเรื่อยๆ ดึงสองปลาย จะกลายเป็นตะกร้อในที่สุด ประโยชน์ก็อย่างที่บอกทำเป็นลังดุมของอังสะจีวรของภิกษุสงฆ์ แล้วก็รัด ใต้ฐานบาตรกับบาตรไม่ให้มันหลุดออกจากกันภิกษุสงฆ์จะใช้ มีประโยชน์มากสำหรับพระภิกษุสงฆ์นี่คือวิดีโอสอนการ สานตะกร้อ